อ่างเก็บน้ำคลองหลวงรัชโลธร อีก 6.5 กิโลเมตรนะครับ 9 นาฬิกากับ 5 นาทีแล้ว นี่คือสีสันและบรรยากาศบางช่วงบางตอน ในกิจกรรมปั่นส่งเสริมการท่องเที่ยวอำเภอเกาะจันทร์นะครับ จุดสตาร์ทอยู่ที่อบต.ท่าบุญมี ตอนนี้ก็อยู่ในระยะทาง 36 กิโลเมตรโดยประมาณ สมอใบมากันหลายท่านเลยนะครับ มีแต่คนแรงดีๆทั้งนั้นเลย ขยันแข็งแรงมากๆ สุดยอดสุดยอดสองคนข้างหน้าคือคุณพี่ที่อายุ 65 แล้วนะครับ ผู้ชาย ผู้หญิงก็ 59 นะครับ แข็งแรงมากๆ 600 โลออเด็กพัทยาตราดไปมาแล้วว่างั้นนี่กำลังจะไปอีก ส่วนคนนี้ข้างหน้าผมเนี่ยโห คนสวยจากห้วยใหญ่ พัทยา <laughs> เห็นทรงปั่นนี่รู้เลย <laughs> น้องจอยนะครับทิติพรห้วยใหญ่นะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวา ปั่นลัดเลาะตามสวนยางตามสวนยูคาไปเรื่อยอ่ะแบบนี้เลยคร่าวๆคร่าวๆประมาณนี้บรรยากาศ